สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้พามาเยี่ยมแม่เพชร ออกมาถิ่มนำป่าอีกแล้วมื้อนี้ มิดซีรีอยู่ไสน้อ เพชรน้อยของเรา เมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่ป่า ไปแล้วสองผัวเมีย <laughs> วิ่งหนีแล้ว บางตัวก็คุ้นมากค่ะ ไก่ป่า บางตัวก็ไม่คุ้นค่ะ พาคุณแม่ของเรามาเที่ยวป่าอีกแล้วค่ะวันนี้ อุ่น ออกมาแล้วเสียงโซ่ เห็นแม่ควาญออกมาแล้ว เสียงโซ่ดังช่องแช่งช่องแช่งอยู่ หาที่ออกมาแล้ว ว่าจะมาดู คือจะนอนตื่นแล้วค่ะ <laughs> นอนตื่นแล้ว เสียงเดินไปแล้ว ต้นไม้เป็นร่มเย็นดีค่ะ เพชรน้อยเอ้ย มา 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 เพชรน้อยมา มาแล้ว เย็นไหมลูก เย็นไหม อยู่ใต้ร่มไม้ อยู่ในป่านี่ สงบดี ไม่มีรถ ไม่มีเสียงรถวิ่ง <laughs> ไม่มีอะไรหรอกลูก ไม่มีอะไร มือเรียกแล้ว <laughs> มา มาเข้าร่ม โอ้ย เป็นตะนอนเว้นแท้ ร่มไม้ เย็นสดชื่นค่ะ ป่าไม้ มีแต่เสียงนกเสียงกา ขอ ขอค่ะ <laughs> มีอะไรลูกๆ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อควาญเดี๋ยวก็จะมาเอาแล้ว นอนหรือยังลูก นอนหรือยัง สงสัยจะนอนเร็วนี่ <laughs> ห้อยนอนแล้วนี่ โอ้ ดีใจ นี่เสียง ดีใจ โอ้ ทักทาย เสียงร้องใส่ ถ้าเจ้าของมาอย่างนี้แหละค่ะ ร้องใส่เลย ทักทาย ดีใจแฮง ดูเสียง ฟังเสียง โอ้ยเยี่ยวแตกพร้อม <laughs> ร้องแล้วก็เยี่ยว ยุ่มไว้ลูกยุ่มไว้ ทักทายยังไงเยี่ยวแตกด้วย <laughs> โอ้เย็นดี อยู่ใต้ร่มไม้เย็นดี กินหมดไหมจ้าลูกกินหมดไหม อุ้ยเหลือแซวสะเลย สงสัยว่าจะห่วงการนอน เอามาอยู่ในป่าก็นอน ห่วงนอนมากกว่า ตาไม่ลืมเลย หลับมุยมุย ยุ่มไว้แน่อีหลา ดูไหลออกลุลุเลย วันนี้พามาดูเพชรน้อยของเรา เอามาฝากไว้อยู่ในป่า ก็เลยมาดูค่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพชรน้อยของเรา <laughs> นอนเว้นแล้ว เดี๋ยวนอนแล้ว ทักทายแม่ควานเลย บรรยากาศเย็นดีค่ะ นอนกับไก่ป่า ไก่ป่าบินออกแซวสะเลย ค่ะฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของเราเล็กๆด้วยนะคะ พังเพชรมณีโอ้กินแล้วบัดเนี่ย ต้นธูปค่ะเขาเรียกต้นธูป ไปหาเก็บเกี่ยวมา เกี่ยวมาแต่น้ำหนองน้ำห้วยค่ะ หาอะไรลูก โอ้ยอากาศเย็นดี เป็นตะนอนค่ะ แม่เพชรก็เลยนอนเลย แม่เพชรก็ชอบบรรยากาศเย็นเหมือนแม่ควาน ไม่มีแดดเลยค่ะ <laughs> ไม่เห็นตะเว้นเลยค่ะ มีแต่ต้นไม้มุง มือที่บ่ได้ยินเสียงไก่ป่าขันน้องมือนี่ ทุกวันมาได้ยินเห็นแต่วิ่งออกสองตัว รีบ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  ไม่ทันเลย <laughs> ไม่ทันไก่ป่าเลย นอนอิ่มแล้วใช่ไหมนี่ นอนจนว่าลุกแล้ว นี่แหละค่ะ ถ้าเอามาก็พักผ่อน นอนค่ะ เอาไปอยู่บ้านไม่ได้นอนนะคะ ว่าเสียงรถเสียงอะไรวิ่ง คุณแม่ของเราก็นอนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะบ้านเราอยู่ใกล้ทางเนาะ ถ้ามาอย่างนี้เงียบก็จะนอนค่ะ นอนฟังไก่ป่า ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไก่ป่าเสียงนกร้อง พรุ่งนี้เราก็จะพากลับบ้าน <laughs> มื้ออื่นสิพาไปอยู่บ้านแล้ว ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เติมคะแนนให้คุณแม่ของเราได้ค่ะ สมทบทุนสร้างบ้านให้คุณแม่ของเราค่ะ เพื่อหลบแดดหลบฝนเนาะคุณแม่ค่ะ ก็พาคุณแม่มาผ่อนคลาย เอาคุณแม่ของเรามาพักผ่อนอยู่ในป่า ให้นอนตอนกลางวันค่ะ แต่ละวันละวันค่ะ ชอบนอนตอนกลางวันค่ะ แม่เพชรของเรา ถ้าได้นอนก็อารมณ์ดีค่ะ <laughs> คืนหนึ่งก็นอนตั้งหลายครั้งค่ะ 4-5 ครั้ง ตอนกลางวันก็ไม่นอนมานอนอีก ว่าท้องของเราก็มีนาค่ะ มีนาเมษาค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ รอลุ้นไปเรื่อยๆค่ะ หาอะไรคะเพชรน้อยหาอะไร อ้อยเยอะเลย กินอ้อยให้หมดนะลูก เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ ย่างไปย่างมาอยู่ในป่านี่แหละ กินเครือกินหยังไปยี่ละ ก็มีหญ้า มีหญ้าแม่ควานเอามาให้ เป็นต้นธูปเป็นหญ้าเป็นอ้อย มีหมดค่ะ ยังไม่ได้ทานเลยนี่ ยังไม่ได้กินเลยสงสัยจะนอน มัวแต่ห่วงนอน อ้อยก็ยังเหลือ หญ้าก็ยังเหลือ ห่วงนอนมากกว่าค่ะ แม่ควานมาว่าจะมาแอบดูสักหน่อย มาแล้วลุกแล้วคู่รู่เลย ได้ยินเสียงไก่ป่าร้องลุกเลย <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของเราเล็กๆด้วยนะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่งค่ะ ซับของเราก็ยังน้อยค่ะ ช่องเล็กๆของเราค่ะ ฟังเสียงแม่ควานพูด <laughs> ว่าเขาจะพูดอะไร นินทา นินทา นินทาเขาไหมไว้งั้น <laughs> เพชรน้อยเอ้ย แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ เสียงเคี้ยวอ้อย ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ มาดูเพชรน้อยของเรา นอนเพิ่งตื่นค่ะ แม่ควานมายังไม่เจอเลย <laughs> มาแล้วลุกแล้วค่ะ ไก่ป่า <laughs> ไก่ป่าวิ่งก็เลยลุกเลยค่ะ ก็เลยไม่เจอ วันนี้ก็พามาเจอลุกแล้ว นอนเว้น นอนเว้นค่ะ ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้ลุกเร็ว ลุกแล้วก็หาหญ้ากินแล้ว <laughs> ลุกแล้วก็หิวแล้วค่ะ เอากิน กินแล้วก็นอนอีกนะลูก เดี๋ยวพ่อควานมาเอาเข้าบ้าน แป๊บเดียวค่ะ พักผ่อนไปก่อน ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะคะ วันนี้มา พามาดูคุณแม่ของเราว่านอนตื่นหรือยังค่ะ นอนตื่นแล้วค่ะ ไปไสลูก ฟังเสียงอะไรลูก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีต้นไม้ ไม่มีแดด มีอะไร เย็นเป็นแต่แม่เพชรนอนค่ะ หน้าเห็ดออกก็มาเก็บแถวนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรหรอกลูก นี่มาเจอแดดแล้ว <laughs> กินต้นหยังเนาะป่ะนี้ เป็นต้นไม้อะไรเนาะกินนี่ บางต้นไม่กินนะคะ หาเครือหาอะไรกินค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ พามาดูคุณแม่ของเราเนาะ ช่วงตอนกลางวันค่ะ สวัสดีค่ะ